นะที่ในห้องประชุมเมื่อกี้ นอกจากฉันแล้วมันก็ไม่มีใครสังเกตนะ ว่าชุดที่เธอถ่ายรูปนั่นน่ะ เป็นชุดเดียวกับที่เธอเพิ่งตัดเสร็จมาเมื่อวันก่อนนี้เอง
อุ้ย
ตายเกือบไปแน่
นี่ถ้าให้เดาต่อนะ ต้องเป็นเพื่อนสมัยประถมหรืออะไรสักอย่างที่เจอที่งานชุมนุมศิษย์เก่าอะไรนั่นน่ะใช่ไหม
เดี๋ยว บวร คนที่เคยส่งจดหมายขอคืนดีให้เธออย่างนั้นเหรอ
ใช่ บวรเขาเสียไปแล้ว
คุณพระช่วย ขอโทษ
คนนี้ก็ชื่อตาภูมิเป็นทหารหรือเป็นตำรวจทำอะไรนะเนี่ยอยู่อำเภออะไรจังหวัดเชียงใหม่ฉันไม่รู้
เป็นเกย์ป่ะ
ฉันอยากรู้จริงๆเลยถามทำไมยะ คอยดูนะฉันจะฟ้องแอนดรู
บ้าแน่ ถามไม่อย่างนั้นแหละไม่ได้คิดอะไรหน่อย เห็นหล่อดี
อุ้ยไม่ได้คิดอะไรซะหน่อยแค่รอเฉยๆใช่ไหมคะ
หล่อดีอ่ะ
แต่เมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนนี่ผมหอมตัวเล็กๆใส่แว่นหนาๆพอเจอทีในงานอย่างกับเจ้าเงาะถอดรูป
ว้าว
อันนี้คิดยังไงถึงได้อุปโลกหมอนี่มาเป็นแฟนนะ
ก็ไม่ได้คิดยังไงหรอกเพราะยายพิงนี่แหละแล้วบังเอิญไอ้รูปนี้มันก็ติดอยู่ในกระเป๋าฉันฉันก็เลยลองลักไก่ดู
สงสัยลักไก่โอ้นี่ตกลงว่าแต่ภูมิอะไรของเธอนั่นน่ะเขายังไม่รู้สิว่าถูกเธออุปโลกว่าเป็นแฟนอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว
ป่านนี้นะฉีดน้ำดับเพลิงอยู่อำเภอไหนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
นี่นะอุ้ย คิดออกได้ไงยะตายแล้ว
เปรี้ยวเหลือเกิน
น้อยจับได้ค่าหนังคาเขาเลยนะมึง อย่าอยู่เลยไป เฮ้ย
เก่งมาก
ทำไมไม่โดนวะ พลาดได้ไงวะมันไม่โดนหัวสมองเลย
โอ้ยแม่จ๋านี่ยังไม่เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะนั่งเถอะนั่งเถอะนั่งเถอะนะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวมาจับฉัน นี่
อะไรแล้ว
ตกลงอีดังนั่นเป็นใครทำไมมันต้องหลบหน้าฉันด้วย
ไหน
เดินนำหน้าแกมา
จะไปรู้เหรอก็เข้าร้านมาพร้อมกันแค่นี้เองอาจารย์
นี่ไม่ใช่นี่จินฟังฉันก่อนนะคือตอนก่อนที่เราจะออกมาจากออฟฟิศเนี่ยบุรินทร์เขาโทรมาเราก็เลยบอกว่าวันนี้เรานัดกันกินข้าวที่นี่แล้วเขาจะตามมาไม่มีอะไรฉันลืมบอกเธอไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงเลย จริง
ยังจ๊ะ
งั้นก็แล้วไป มา
ตาไวจริงๆนะ
นี่ คุณดูไม่ตกใจเลยนะเนี่ย
โอ้ยชินแล้วอยู่บ้านแม่ปามาตั้ง10 รอบ ตกใจจนตายได้ไปหมดแล้วล่ะ
โอ้โห
ไม่เคยเสร็จ
คุณผัวคะ
จ๋า
ไว้หน้าเมียนิดนึงสิคะ เดี๋ยวเขาก็เข้าใจว่าเมียเนี่ยโหดร้าย แต่ความจริงแล้วเนี่ยนะถ้าหากว่าเมียไม่รักไม่ห่วงนี่นะจ๊ะก็ไม่ทำแบบนี้หรอก นี่ขอโทษก็ได้เราป้อนซุปคำหนึ่ง ลองชิมดู
ลองชิมนะ
เป็นไงอร่อยป่ะ
เหมือนกินทำเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นของอายเพื่อนเขา น้องขาขอเมนูเล่มหนึ่งนะคะ
นี่ เป็นไงเอง หล่อไหม นะ
ขอดูชัดๆหน่อยนะ โอ้แหม เฮ้ยผู้
ฮะ
เอ็งแน่ใจนะว่าที่แกวาดเนี่ย
ทำไมวะ
มันเหมือนจริงอะ
แต่หูหนังนี่เป็นยังไง
เฮ้ย คือถ้าเกิดว่ามีใครที่มันหน้าแบบในรูปเนี่ยนะผู้นะ ฉันว่านะ
ทำไม
ไปเล่นตลกคาเฟ่ได้เลย
หน่อยหน่อยหน่อยทำมาค่อนขอดนี่เขาอุตส่าห์วาดให้ดูนะเว้ยนี่ขนาดเห็นแวบเดียวนี่เองดูความสามารถข้ารังสรรค์งานศิลปะขึ้นมาได้ขนาดนี้เองอยากเห็นของจริงก็ไปขอคุณเจนเขาดูเองสิ
ตลก อย่างเงี้ยเงิน ล้อเล่นนะดูอีกทีดูอีกที โอ้แก
อะไร
จะว่าไปแล้วคุณเจนนี่ก็นะแรงนะมีแฟนตัวเป็นตนแล้วก็ยังมาทำเป็นติดใจคุณสะทนแรงไหมล่ะ
ใช่ไหมแต่ข้าคิดว่านะคุณเจนนี่คงอยากจะหลอกให้คุณพิงเขวไงแก คลำหมาเป้าไม่เจอฮะเหนือเมฆ
ก็น่าก็เป็นไปได้ แต่อีกทีหนึ่ง ฉันก็เห็นด้วยคุณพิงเหมือนกันนะแก
ทำไมวะ
อ้าว อีตาคนนี้สิ จะใช่ของจริงเหรอวะ อ๋อมันก็น่าสงสัยนะเว้ย
ก็จริงนะเขาว่าเราคงจะต้องติดตามดูกันต่อแล้วว่าจริงหรือไม่จริง
แต่อีกทีหนึ่งฉันว่ามีเรื่องที่น่าสงสัยกว่านั้นอีกนะแก
มีอีกอะไรวะ
อ๋อ คือ ไอ้รูปที่แกวาดเนี่ยนะพูนะ มันจะเหมือนของจริงเหรอฮะ เหมือนนะ
ไอ้หนังนี่นี่
มันรักทำอย่างไรก็ไม่รู้จะแกล้งทำเป็นรักจะอย่างไรก็ยังรู้อยู่ว่าฝืนใจ
อ่า
คนที่เรา
วันนี้ไปทานกันที่ไหนอีกครับ
ไปสเต็กเฮาส์ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะแต่อาหารแพงไปหน่อยเนาะแต่นานๆทานครั้งก็กำลังดีค่ะ
คุณเจนคงจะรู้จักร้านอาหารที่อร่อยอร่อยเยอะนะครับ
ก็เป็นผู้หญิงนี่คะผู้หญิงกับอาหารก็ต้องซอกแซกกันหน่อย
เสียดายนะครับผมไม่ค่อยได้รู้จักร้านอาหารที่อร่อยเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจนจะเขียนรายการแล้วก็เขียนแผนที่ให้ด้วยดีไหมคะ
รบกวนคุณเจนเกินไปมั้งครับ
ถ้างั้นทำไงดีล่ะ ทำไงดีล่ะ
อ๋อ มีครับเดี๋ยวคราวหน้าคุณจะทนไปทานกับพวกเราสิครับ
อ้าวใช่นะคะถ้าเกิดคุณจะทนไม่รังเกียจ
อ้าวทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะครับ พวกคุณให้ความเป็นกันเองกับผมอ่ะ ผมรู้สึกซาบซึ้งด้วยซ้ำจะไปรังเกียจพวกคุณได้ยังไง โดยเฉพาะคุณเจนที่สวยและน่ารักอย่างนี้
ผมขอตัวก่อนนะครับรีบไปเข้าห้องน้ำ
ถ้างั้นเจนก็ต้องขอตัวด้วยนะคะต้องไปทำงานต่อค่ะ
คุณเจนมีงานอื่นด้วยเหรอครับนอกจากงานแต่งงานของน้องสาวผม หรือคุณเจนไปแอบรับจ็อบที่ไหนมั้งครับ
บอกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวคุณกำธรรู้ เอ๊ะนี่คุณสะทนอ่านข่าวอะไรอยู่คะ
อ๋อดูว่ามีหนังอะไรเข้าใหม่ไหมครับคุณเจนชอบดูหนังไหมครับ
ชอบสิคะแต่เรื่องดูหนังฟังเพลงกับครีเอทีฟอะแยกกันไม่ออกอยู่แล้วค่ะ
ทำอะไรของเธอ โตเอ้ย หนูเอ้ยหนู นี่แค่เขาคุยด้วยแค่นี้ก็ทำเป็นปลื้มขนาดนี้ เขาคุยด้วยตามมารยาทหรอกคิดมากนะ
เขาชวนฉันไปดูหนัง นี่เรียกว่าตามมารยาทหรือเปล่าคะ
จริงปะ ไปไงมาไงเนี่ย
ฉันก็งงเหมือนกันน่ะแต่คิดไปคิดมานะฉันคิดว่าไอ้ทฤษฎีที่เธอบอกนะมันก็ถูกต้องเหมือนกันนะ
อ๋อ เขาคงนึกว่านายตาภูมินี่เป็นแฟนเธอจริงๆอะดิ จะว่าไปแล้วนะนายตาภูมินี่ก็คงดูเป็นพวกชายชาติอาชาในจริงๆเลย ประเภทพวกเซ็กซ์พิลเต็มเปี่ยมเลยถึงได้กระตุ้นสัญชาตญาณตัวผู้ของคุณสะทนได้ถึงขนาดเนี้ย
ตอนนั้นน่ะที่เรากุเรื่องคุณตาภูมิขึ้นมา เราก็ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยเนาะ
ก็อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าตีเปะปะนะแต่ถูกถนัดถนีเลย แต่อย่ามาใช้คำว่าเราได้ไหมฉันไม่ได้สมรู้ร่วมคิดอะไรกับเธอเนี่ย
เอานาพ่อคงเบ้งแหมเธอก็วิเคราะห์สถานการณ์ได้ตรงเพงเลยนะ
ก็คนไอคิวสูงมันก็อย่างเงี้ยแหละนะ แต่ คราวนี้อย่าให้พลาดเหมือนคราวที่แล้วแล้วกัน
โอ้ยอย่างนี้แล้วจะให้พลาดได้ยังไงพลาดก็บ้าแล้ว
อันนี้จะไปออกเดทเขาเมื่อไหร่อ่ะ เย็นนี้เลยปะ
ฉันเซ็น